สวัสดีค่ะครูแป้งนะคะ วันนี้ครูแป้งจะมาพูดถึง relative pronoun หรือคำที่ใช้ขยายประโยคเพื่อเพิ่มใจความหรือเพิ่มรายละเอียดของประโยคนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าคำอะไรใช้ได้บ้าง คำคุ้นๆต่างทั้งนั้นเลย who, whom, whose, which ไม่ค่อยคุ้นคำนี้เท่าไหร่กับคำว่า that นะคะ เราเห็นในประโยคบ่อยๆ แต่ไม่รู้ว่ามันมีหน้าที่อะไร ดูตัวแรกค่ะคำว่า who เราใช้พูดถึงคน หรือบางครั้งเราใช้กับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะ whom คำนี้อาจจะคุ้นบ้างไม่คุ้นบ้าง whom เราใช้ถามอะไรที่มันเป็นกรรมของประโยค เช่น Whom do you hate in your classroom? ในชั้นเรียนเนี่ยคุณไม่ชอบใครบ้าง เราบอกว่า I hate John. John is the person whom I hate. คำต่อไปคือคำว่า whose ใช้ถามแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น Whose earphone is it? Whose earphones is it? เอาหูฟังอันนี้ของใครเหรอคะ Oh, it's Jenny's earphone. มันเป็นหูฟังของเจนนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะขยายได้ยังไงในประโยค และก็มีคำว่า which กับ that ใช้พูดถึงสัตว์หรือสิ่งของนะคะ สัตว์เลี้ยงก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ สัตว์เลี้ยงใช้ได้ทั้ง who, which หรือ that แล้วแต่เลยนะคะ ดูตัวแรกนะคะคือคำว่า who. We use it introduce defining and non-defining clause. Defining clause เนี่ยพูดง่ายๆก็คือประโยคที่ต้องการ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สมมุติว่ามีหมาหลายตัว แต่ว่าไม่รู้หมาตัวไหนเป็นหมาของเรานะคะ ก็เลยอยากจะบรรยายรายละเอียด อันนั้นเรียกว่า defining clause แต่ถ้า non-defining clause เราอาจจะไม่จำเป็นต้องขยายรายละเอียดก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะต้องการบรรยายถึงสิ่งสิ่งนี้นะคะ เป็นรายละเอียด อย่างเช่นเราอาจจะเล่าในนิยายหรืออะไรเงี้ย เป็นภาษาที่เห็นในนิยาย อันนั้น non-defining clause นะคะอ่ะมาดูตัวแรก I love Lisa. อ่ะฮะ ฉันรักลิซ่า ลิซ่าคนไหน ลิซ่าในโลกใบนี้มีมากมายนะคะ ก็เลยขยายนิดนึงโดยการใช้คำว่า who. I love Lisa who is one of my close friends. ลิซ่าคนนั้นไง คนที่เป็นเพื่อนสนิทของฉันนะคะ ฉันรักลิซ่าคนนั้นนะคะ หรือไปดูคำที่พูดถึงสัตว์เลี้ยงบ้างนะคะ The dog who always bark at night is my neighbor's dog. หมาตัวนั้นน่ะเป็นหมาของเพื่อนบ้านของฉันนะคะ อยากจะบรรยายนิดนึงว่าตัวนั้นเนี่ยชอบเห่าตลอดเวลาเลยตอนกลางคืนเนี่ย ก็เลยเพิ่มคำว่า who นะคะ เวลาเราจะขยายโดยใช้ relative pronoun เอาคำเหล่านี้ who, whom, whose, which, that ไปตามหลังคำนามเหล่านั้นที่เราต้องการขยาย The dog who always barks at night is my neighbor's dog นะคะอ่ะไปดูตัวถัดไปคือคำว่า whom อ่ะ whom refer to people when the person is the object of the verb. Whom เราใช้อ้างถึงบุคคลที่ ที่เป็นกรรมของกริยานั้นๆนะคะ And it is much more common in writing than in speaking. มักใช้ในภาษาเขียนมากกว่าภาษาพูดนะคะ เอาไปดูตัวแรก The response of those managers whom I was consult has been very positive. ผลตอบรับจากผู้จัดการเหล่านั้นนะคะ ผู้จัดการเหล่านั้นคือใคร คือคนที่ฉันเนี่ยได้ไปปรึกษานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นในแนวทางที่บวกมาก ก็คือผลตอบรับเนี่ยสำหรับผู้จัดการเหล่านั้นที่ฉันได้ไปปรึกษาเนี่ยเป็นไปในแนวทางที่บวก positive นะคะ อีกอันนึง The girl whom I met yesterday is my cousin. ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉัน ผู้หญิงคนนั้นนี่คนไหน คนที่ฉันเจอเมื่อวาน เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันนะคะ เห็นไหม whom ตามหลังคำนามเหล่านั้น whom ตามหลังคำว่า the girl whom อันแรก the response of those managers ตามหลังคำว่า those managers ผู้จัดการเหล่านั้นนะคะอ่ะหรือเราจะเห็นในภาษาเขียนนะคะ ในจดหมายของบริษัทต่างๆ เช่น to whom it may concern ถึงใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะส่งจดหมายมาอาจจะไม่ได้เขียนว่าคุณ A คุณ B คุณ C นะคะ ต้องอ่านจดหมายเหล่านี้ ก็คือเขียนอย่างนี้เลย to whom it may concern ถึงใครก็ตามที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ ให้อ่านจดหมายนี้คำถัดไปก็คือคำว่า whose to indicate possession by people and animals พูดถึงอะไรที่มันเป็นสิ่งของนะคะ ตามหลังคำนามอีกเช่นเคย ตามหลังคำนามอีกเช่นเคย เช่น He is marrying a girl whose family doesn't oh sorry whose family don't seem to like him. เขาแต่งงานกับผู้หญิง ผู้ซึ่งยังไง ผู้ซึ่งครอบครัวของผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้ชอบเขานะคะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ เขาแต่งงานกับผู้หญิง ซึ่งครอบครัวของผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยจะชอบเขาเท่าไหร่นะคะ ดูเหมือนจะไม่ชอบเขานะคะ Whose family whose family คือ family ของใคร family ของผู้หญิงคนนี้ไง ที่เราตามหลังด้วยก็คือ family ของ a girl นะคะอ่ะดูอีกอันนึง Kate whose sister I used to share a house with has gone to work in Australia. Kate whose sister น้องสาวของใคร น้องสาวหรือพี่สาวของใคร น้องพี่สาวของ Kate ไงของ Kate ไง ซึ่งฉันเคยแชร์บ้านด้วยเนี่ย ได้ไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วนะคะ เคทได้ย้ายไปออสเตรเลียแล้วนะคะ ไปดูอีกอันหนึ่ง which we use with defining and non-defining clause เราใช้ทั้งระบุแบบเจาะจงหรือไม่เจาะจงนะคะ เราไปดู เราไปดูประโยคหนึ่งที่สามารถเป็นได้ทั้งสองความหมายนะคะ เช่น The school which is opposite the airport is very famous. โรงเรียนที่อยู่ตรงกันข้ามกับสนามบินเนี่ยดังมาก อ่ะ มันจะเป็นเจาะจงได้ยังไง เจาะจงในกรณีที่ว่า there are many schools near the airport, so we have to be specific. ก็คือมีหลายโรงเรียนเลย อยู่ใกล้กับสนามบิน แต่เราต้องการเจาะจงว่าเฮ้ย โรงเรียนที่มันอยู่ตรงข้ามกับสนามบินน่ะ มันดังมากเลยนะ มันไม่ใช่โรงเรียนที่มันอยู่เยื้องๆนะ ไม่ใช่โรงเรียนที่อยู่ข้างหลังนะ โรงเรียนที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะ อันนี้พูดถึงในกรณีที่ระบุเฉพาะเจาะจง แต่ถ้าอีกอันหนึ่ง non-defining clause ประโยคเดิมนี่แหละ The school which is opposite the airport is very famous. ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็พูดถึงในกรณีที่ว่าก็มันมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนเดียว There is only one school near the airport, so we cut out the relative clause. We can cut out. เราสามารถตัดมันออกไปเลยก็ได้ ให้พูดแค่ว่า the school is very famous. โรงเรียนเนี่ยดังมากเลยนะ แบบเรากับผู้พูดเนี่ยคุยกันแล้วรู้เรื่องอยู่แล้วว่าคือโรงเรียนไหนนะคะ โรงเรียนที่มันอยู่ตรงกันข้ามกับ airport เนี่ยแหละ มันโด่งดังนะคะ เพราะฉะนั้นตัดออก ตัดคำว่า which is opposite the airport ออกเลยก็ได้นะคะอ่ะไปดูอีกอันหนึ่งคำว่า that that เนี่ยเราเห็นว่าเขาใช้ทั่วไป แต่จริงๆแล้วใช้กับประโยคที่ระบุแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ต้องมีจริงๆ ต้องมีจริงๆ เพื่อเน้นย้ำประโยคนะคะ เช่น She blamed herself for everything that had happened in the classroom. เธอโทษตัวเองสำหรับทุกสิ่งเลยที่เกิดขึ้นในห้องเรียน นั่นแสดงว่ามันมีหลายสิ่งเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ อาจจะเกิดขึ้นที่บ้าน เกิดขึ้นกับเพื่อน เกิดขึ้นในห้องเรียน และอยากจะพูดว่า เธอเนี่ย blame ตัวเองสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนทั้งหมดสำหรับเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นที่บ้านเธออาจจะไม่ได้ blame ตัวเอง แต่เธอ blame ตัวเองแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะคะอ่ะอันถัดไป Don't take money that doesn't belong to you. อย่าเอาเงินที่ไม่ใช่ของคุณไปนะ อยากเน้นว่าเงินน่ะที่ไม่ใช่ของคุณน่ะห้ามเอาไปนะ อย่าเอาไปนะ ถ้าเป็นเงินของคุณคุณก็เอาไปได้เลยนะคะ แต่เงินอันเนี้ยที่ไม่ใช่ของคุณอย่าเอาไป We use that of the money. เห็นไหมเราใช้คำว่า that ขยายคำนามที่เราต้องการขยายอีกแล้ว มันอยู่หลังคำนามเสมอนะคะอ่ะอันสุดท้าย It is the same species of dog that I have. หุยอันนี้มันคือสุนัขพันธุ์เดียวกับที่ฉันมีเลยนะคะ ต้องการเน้นว่าที่ฉันมีเนี่ยพันธุ์เดียวกันเลย เราเลยใช้คำว่า that หรือจะใช้คำว่า which ก็ได้ ซึ่งคำว่า which นั้นก็ต้องเป็นประโยคที่เฉพาะเจาะจงนะคะ สรุปโดยรวมก็คือคำว่า which กับ that เนี่ย that จะใช้กับเจาะจงเท่านั้น แต่ถ้า which จะใช้ได้ทั้งเจาะจงและไม่เจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะทีนี้เราไปดู relative pronoun ตัวอื่นบ้างนะคะ เช่นคำว่า where. This is Silpakorn University where I graduated from. อาจจะเดินพาเพื่อนทัวร์มหาลัยอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าเฮ้ยนี่คือที่ที่ฉันจบมานะ Where I graduated from เอา where ตามหลังคำว่า ศิลปากร University หรือจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น This is Silpakorn University where I met my boyfriend อย่างนี้ก็ได้ นี่คือมหาลัยศิลปากรที่ที่ฉันพบกับแฟนของฉันอะไรแบบนี้นะคะหรือคำว่า when. There isn't a day when I don't think about her. When ตามหลัง a day ซึ่งพูดถึงอะไรที่มันพูดถึงเกี่ยวกับเวลานะคะ a day เป็นเวลา a day, week, year นะคะ ไม่มีวันไหนเลยที่ฉันไม่นึกถึงเธอ โอ้โห เศร้าเลยนะคะ ไม่มีวันไหนเลยที่ฉันนึกถึงไม่คิดถึงเธอนะคะเออแปลผิดเมื่อกี้นิดนึงอ่ะ ส่วนคำว่า why พูดถึงอะไรที่มันเป็นเหตุผล I don't know why he didn't come. I don't know why he didn't come. อันนี้สังเกตว่า why เนี่ยตามหลัง verb นะคะ แบบนี้ก็ได้เป็นการลดทอนคำลงไปนะคะ หลังจากที่เราได้ฝึกแบบว่าขยายคำนาม เราอาจจะลดคำนามบางตัวได้นะคะ เพราะว่า why พูดถึงคำว่าเหตุผลอยู่แล้ว หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่ง I don't know reason why he didn't come. ฉันไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเขาไม่มานะคะ ลบคำว่า reasons ออกนะคะ อันสุดท้าย omitting the person who, whom, that เราสามารถตัดออกได้เลยนะคะ เช่น The person I met yesterday is Jenny. คนที่ฉันเจอเมื่อวานอ่ะคือ Jenny หรือเช่นอะไรอีกนะคะ This is the dog I met yesterday. นี่คือสุนัขตัวที่ฉันเจอเมื่อวาน ตัดคำว่า that คำว่า which ออกนะคะไปดู exercise บ้างอือหือไหนลองทำดูสักนิดนึง ลองทำดูสักนิดนึงอ่ะเราจะเติมอะไร ครูให้เวลา 5 วิ 5 วินี้ pause ก่อนก็ได้นะคะ five, four, three อ่ะลองคิดดูนะ pause แล้วคิดคำตอบมาก่อน two, one, zero. Okay, so the first one we use which or that นะคะทำไมข้อสอบอย่างนี้ง่ายเลยนะคะ Police need details. Details เป็นคำประเภทไหน คนสัตว์สิ่งของ Details พูดถึงรายละเอียด อุ้ยถ้ารายละเอียดอย่างเงี้ยง่ายเลยนะคะ มันพูดถึงสิ่งของอะไรที่เป็นนามธรรม รูปธรรมอะไรเงี้ย which กับ that ใช้ได้เลยนะคะ จะพูดถึงแง่เจาะจงหรือไม่เจาะจงไม่รู้เหมือนกันนะคะ ใช้ which หรือใช้ that ก็ได้นะคะ อันถัดไป I'd like to take you to a cafe. เพราะฉะนั้นง่ายๆ เราต้องใช้คำว่า where พูดถึงสถานที่ พูดถึงสถานที่ ถามเกี่ยวกับสถานที่ Where is the policeman? ใช้ where ใช่ไหม A cafe พูดถึงสถานที่ใช้ where ง่ายนิดเดียวนะคะอ่ะ5วิเหมือนเดิม Pause นะ five four three two one zero John ขึ้นต้นตัวใหญ่อย่างนี้เป็นชื่อคนแน่นอนนะคะ John is my friend. เราต้องดูนิดนึงนะคะ Who, whom, whose เราจะใช้อะไร Who พูดถึงประธานของประโยค Whom กรรมของประโยค และ whose พูดถึงการแสดงความเจ้าของนะคะ ถ้าไม่ได้ตามด้วยคำนาม ไม่ใช่ whose อยู่แล้วนะคะ ดูสิ Is my friend อุ้ยเราต้องการอะไรตรงนี้ เราต้องการประธานของประโยค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ who นะคะอ่ะ ไปข้อต่อไปเลย He once had a lover he loved so much. เขาเคยมีคนรักคนหนึ่งนะคะ He loved so much. He loved เขารักอะไร แสดงต้องการกรรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องการ whom ในประโยคนะคะอ่ะน่าจะอันสุดท้ายแล้วอ่ะ five seconds again. Don't forget to pause. Five, four, three, two, one, zero. เฉลยเลยแล้วกันนะคะ I talked to a parent. Child was very ill. เราอ่านดูนะ ฉันคุยกับผู้ปกครอง เด็กเนี่ยกำลังป่วย เฮ้ย Who kid ได้ไหม Whom kid ได้ไหม Oh, who child ได้ไหม Whom child ได้ไหมหรือ whose child ลูกของเขาเนี่ยป่วยมากนะคะ ลูกของใคร Whose child ก็คือ parent's child is very ill นะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำ whose สำหรับข้อนี้เพื่อการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ และอันถัดไป The elephant is very big was seen near the village. วิเราพูดถึงสัตว์เราใช้คำว่าอะไร ใช้คำว่าอะไร Tick tock, tick tock, tick tock. Which เราใช้ which หรือเราจะใช้ that ก็ได้นะคะ ใช้ which หรือจะใช้ that ก็ได้ เพราะว่าแล้วแต่เราอยากจะเจาะจงหรือไม่เจาะจงนะคะอ่ะโอเคอ่ะอันนี้ the reason why เราพูดถึงอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลอยู่แล้วใช้ why. I can remember the day when you went away. อุ้ยอันนี้มาจากเพลงนะคะ ฉันจำได้ดีวันนั้นวันที่คุณจากฉันไปนะคะ The day พูดถึงอะไรที่มันเกี่ยวกับเวลาเราจึงใช้คำว่า when นะคะ.
อ่ะ ทีนี้ครูมี 3 รูปภาพนะคะ เตรียมแคปให้ดีๆ รูปนี้ 1 รูปนะคะ อ่ะ แคปนะ three two one โอเค อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง three two one อีกรูปสุดท้าย รูปสุดท้าย รูปสุดท้าย three two one อันนี้เป็นการบ้านนะคะ ให้ลองไปแต่งประโยคมาดู 3 ประโยคนี้ แล้วแต่ create เลย เราเห็นจากรูปมันเป็นยังไง เรา create ออกมานะคะ เรา create ออกมาได้เลย สถานที่ไหน รูปอะไร สัตว์อะไร เราใช้ who whom whose which that ในการขยายประโยคได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแต่งประโยคได้หลากหลายขนาดไหนนะคะ สามารถส่งการบ้านได้ในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบสำหรับเรื่อง relative pronoun เพียงเท่านี้นะคะ